มาแล้วค่ะ Mid Year Sale รอบที่ 2 กลับมาคราวนี้นะคะ คัดแต่ตัวเด็ดตัวดังตัว Best Seller ดีไซน์ดีเอามาลดให้แบบจริงจังค่ะ และรอบที่แล้วนะคะใครกดรุ่นไหนไม่ทันนะคะ รอบนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ มาเริ่มกันที่รุ่นแรกเลยค่ะคลาสสิก 82 โอนิกิริน้องข้าวปั้นสุด cute ของเราเองค่ะ มี 2 สายสะพายนะคะ รุ่นนี้มีทั้งหมด 18 ช่องการใช้งานด้วยกัน บอกเลยว่าถ้าเกิดใครได้รุ่นนี้ไปนะ มีแต่คุ้มกับคุ้มเพราะช่องใหญ่เห็นไหมคะว่าฟังก์ชันเนี่ยให้มาแบบจัดเต็มแบบนี้เลยค่ะ ใครสนใจรุ่นนี้นะคะ ราคาเต็ม 2,690 บาท และ Mid Year Sale ของเราเอาไปเลย 2,099 บาท และต่อไปเป็น The Cloud ค่ะ จาก Collection The Girl with Luck บอกเลยรุ่นนี้ 27 ช่องการใช้งานด้วยกัน oh my god ช่องเยอะขนาดนี้จะใส่ของพอไหมเนี่ย โอ้ ลูกค้าดูค่ะ ว่าใส่ได้ทุกอย่างจริง ๆ มีช่อง wallet ให้นะคะ ใบนี้นะคะเป็น cross body ก็ได้นะคะ จะสะพายด้านข้างก็ได้นะ มีทั้งช่องหลัก2 partition สามารถใส่ iPad ได้ด้วยค่ะ iPad เนี่ยได้ถึง 10.2 นิ้วเลยนะคะ และรุ่นนี้บอกเลยราคาเต็ม 2,990 บาท Mid Year Sale เอาไปเลยราคาสุดน่ารัก 2,399 บาท แล้วคลาสสิก 30 ถ้าจะสวยแพงเบอร์เนี้ยอยากกดครบสีไปเลยค่ะ รุ่นนี้มาด้วยกัน 20 ช่องค่ะ เป็นทรง hobo จัดไปเลย 2 สายสะพายค่ะ จัดเต็มให้แบบจุกๆนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถจะสะพายแบบสั้นขึ้นไหล่ก็ได้ หรือว่าจะสะพายเป็น cross body ก็ได้ที่สำคัญนะ สายสะพายบุฟองน้ำแบบไฮบริดมาให้ด้วยนะคะ ช่องหลักมี2 partition นะคะ ตัวนี้ช่องด้านหลังนะคะ จะมีช่องเสริมแบบนี้มาให้ มีการแบ่งช่องเสียบการ์ด หรือว่าจะใส่ของอเนกประสงค์ก็ได้ และราคาเต็มใบเนี้ย 2,999 บาทนะคะอ่ะ Mid Year Sale เอาไปเลย 1,999 บาท ตอนนี้ครบสีค่ะ และบอกเลยนะคะว่าแต่ละรุ่นเนี่ยหมดไวมากๆค่ะ สามารถสั่งซื้อได้เลยทุกช่องทาง หรือว่าจะพิมพ์หาพี่ๆแอดมินก็ได้นะ